สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่เพลินคนชอบปลูกจ้า วันนี้แม่เพลินจะพาเพื่อนๆมาบำรุงมะนาวแล้วก็ดูต้นไม้ที่แม่เพลินปลูกเอาไว้นะคะ นี่วันนี้แม่เพลินจะเอาเศษอาหารมาใส่ให้เขาค่ะเพื่อนๆ เป็นเศษอาหารที่บ้านแม่เพลินกินเหลือนะ เดี๋ยวแม่เพลินจะใส่ให้เขาก่อนนะคะ
โหมะนาวกำลังออกดอกเลย
หอมใส่ไปเลย นี่เดี๋ยวแม่เพลินจะเอาพวกหญ้าเนี่ยค่ะคุมคุมโคนให้เขาก่อนนะเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆนี่บ้านแม่เพลินนี่ฝนหยุดแล้ว สงสัยจะเข้าหน้าร้อนแล้วมั้งเราก็เอาพวกหญ้าเศษต้นไม้ใบ ใบไม้ที่แห้งๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆ คลุมเขาไว้ก่อนนะแล้วแม่เพลินก็จะเอาเนี่ยค่ะเศษอาหารเนี่ยค่ะใส่ให้เขาตลอดเลย อาจจะไม่น่าดูนะคะเพื่อนๆแต่ ก็มีประโยชน์ค่ะเนี่ย นี่ใส่ไปเลย ก็เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะเนี่ย เนี่ยเป็นปุ๋ยชั้นดีของมะนาวเราเลย เพราะว่าช่วงนี้ฝนหมดไปแล้วเนี่ยแม่เพลินก็ต้องบำรุงเขาแล้วเออเดี๋ยวแม่เพลินจะเอาน้ำมาลดเขาทีหลังนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปบำรุงต้นขิงที่แม่เพลินปลูกไว้ตรงโน้นต่อจ้าไปกันค่ะ เนี่ยค่ะขิงที่แม่เพลินปลูกไว้สองกอนะคะอยู่ตรงโน้นกอหนึ่งนะเดี๋ยววันนี้แม่เพลินจะมาบำรุงใส่ขี้วัวให้เขานะคะเพื่อนๆตอนนี้เขากำลังแตกกอสวยแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เพลินเอาจอบพรวนดินให้เขาก่อนถอนหญ้าเขาก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวแม่เพลินจะใส่ขี้วัวให้เขาค่ะนี่แล้วก็เอาดินเนี่ยค่ะ เอาดินเนี่ยมาพยายามกลบโคนให้เขาหน่อย ตอนแรกบ้านแม่เพลินฝนตกชุกค่ะตอนนี้ฝนหยุดแล้วก็เลยจะมาบำรุงต้นไม้หน่อยค่ะเนี่ยมามาใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้เขานะ ขิงเนี่ยแม่เพลินปลูกเอาไว้หลายแห่งนะนี่แม่เพลินปลูกเอาไว้ลง ลงดินค่ะสอง สองหลุมแล้วก็แม่เพลินปลูกอยู่ใน รังโฟมอีกหนึ่งหลุมนะคะเพื่อน เพื่อนเพื่อนนี่แล้วแม่เพลินก็จะใส่ขี้วัวนี่ค่ะใส่รอบๆเลย ขี้วัวผสมกับน้ำ มาลดให้เขา ขี้วัวนี่ก็ช่วยบำรุงเนี่ยค่ะ เรื่อง เอ่อเรื่องใบเร่งการแตกใบแตกกอค่ะเพื่อนๆเพราะว่าขี้วัวนี่เขามีธาตุไนโตรเจนสูงนะคะเพื่อนๆ เรามาเร่งเขานะ แต่หัวขิงเนี่ย ประมาณเจ็ดแปดเดือนค่ะเพื่อนๆเขาถึงจะลงหัวนะของแม่เพลินในในรังโฟมหนูลงลงหัวแล้วเดี๋ยวแม่เพลินจะพาเพื่อนๆไป ไปขุดขิงกันด้วยค่ะวันนี้เดี๋ยวแม่เพลินจะ ไปใส่นนอีกกอนะคะเนี่ยใส่ขี้วัวแล้วก็รดน้ำให้เขาหน่อย ยิ่งช่วงหน้าร้อนเนี่ยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเข้าหน้าร้อนนะเราก็ต้องบำรุงเขานะคะ ขิงเพราะว่า เอ่อช่วงหน้าร้อนดินเขาจะแห้งมากนะ ขิงเขาเป็นต้นไม้ที่ชอบความชุ่มชื้นค่ะเพื่อนๆเขาไม่ชอบน้ำแต่เขาชอบความชุ่มชื้นนะ เราปลูกอยู่ในใต้ร่มไม้ร่มอะไร แต่เราก็ต้องมาพยายามรดน้ำเขาค่ะนี่เขาจะได้แตกกอแตกหัวให้เรานะ เดี๋ยวแม่เพลินจะไป ทำตรงนู้นอีกกอหนึ่งจ้ะ มีต้นมะนาวด้วย ตรงนี้ก็มีต้นมะละกอกินใบ มีมะละกอกินใบ แล้วก็มีต้นอะไรนะ นี่ต้นอะไรด้วย ต้นมะแว้งใช่ไหม เดี๋ยวเอาหญ้าใส่นี่ให้เขาหมดเลย อันนี้ต้นมะละกอกินใบนี่วันนี้แม่เพิ่นแม่เพิ่นจะไม่ใส่ปุ๋ยนะคะ เพราะว่า นี่ไม่เป็นไร ใส่แต่ใส่แต่พวกใบไม้ใบหญ้าให้เขานะ นี่ก็เหมือนกัน ตอนนี้ก็เริ่มสวยแล้ว แม่เพิ่นเอา จอบพรวนดินให้เขาก่อน อะไรนี่แผ่นอะไรแผ่นกระเบื้อง เราเอาดินมา ปูนโคนให้เขาหน่อยนะคะเนี่ย แล้วเราก็ใส่ขี้วัวให้เขา ต้นนี้ก็เริ่มสวยแล้วนะ เนี่ยแม่เฟิร์นปลูกตรงนี้ก็เป็นโคกหน่อยนะคะเพื่อนๆเนี่ยเขาก็เลยไม่จมน้ำกันนี่เพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบ้านแม่เฟิร์นน้ำท่วม ใต้ดินมีแต่น้ำ แต่ขิงเนี่ยแม่เฟิร์นปลูกที่โคกหน่อยนะนี่แล้วแม่เฟิร์นก็รดน้ำตามเขาค่ะให้เขาค่ะเนี่ย แค่นี้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาก็จะแตกกอนะคะเนี่ยใบเขียวใบงามเลยค่ะนี่เพราะว่าขี้วัวเขาเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะ ตอนนี้เขายังไม่สร้างหัวค่ะเขายังต้องการสร้างต้นสร้างใบอยู่นะคะเพื่อนๆเพราะว่าต้นเขายังยังไม่โตเท่าไหร่นะคะเนี่ยเราก็ บำรุงขี้วัวเขาไปก่อน เดี๋ยวเราไปดู ขิงที่แม่เพลินปลูกเอาไว้ในรังโฟมกับเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เพลินจะพาเพื่อนๆไป ขุดหัวขิงด้วยนะคะ ไปกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆ นี่ขิงที่แม่เพลินปลูกในรังโฟมนะคะ นี่เดี๋ยววันนี้แม่เพลินจะมาขุดหัวเข้าไปทำกับข้าวค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เพลินจะขุดให้เพื่อนๆดูนะ เนี่ยแม่เพลินว่าอันนี้เขาใกล้แล้วนะนี่เพราะแม่เพลินปลูกนี่ประมาณน่าจะ เจ็ดเดือนได้แล้วค่ะเพื่อนๆนี่ เพราะว่าขิงเนี่ยประมาณเจ็ดแปดเดือนเขาก็จะลงหัวค่ะเพื่อนๆ ประมาณเนี้ยช่วงเนี้ยค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยต้นเขาเนี่ยจะจะเหี่ยวหมดเลยเขาเรียกว่าขิงพักตัว ต้นเขาก็จะเหี่ยวหมดเลยแล้วหัวเขาก็จะอยู่ในในรังโฟมของเราเนี่ยค่ะ แต่ตอนนี้ต้นเขาก็เริ่มแล้วเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมต้นใบก็เริ่มเริ่มเหมือนจะเริ่มทิ้งใบแล้วนะ ก็คงจะใกล้แล้วค่ะ นี่เดี๋ยวแม่เพลินจะขุดหัวขิงให้เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยววันนี้แม่เพลินจะพาไปทำกับข้าว เดี๋ยวขุดดูก่อน จะเอาไปทำหมูผัดขิง โอ้โห หัวเยอะแยะเลย หัวแน่นหมดเลย นี่ขนาดก็อยู่ในในในพื้นที่จำกัดนะคะเพื่อนๆนี่ก็อยู่ในรังโฟมนะ แต่ก็บอกว่าขิงอ่ะก็ชอบ ชอบรังโฟมเพราะรังโฟมก็จะมีความเย็นโอ้แม่เพลินงัดมือ งัดมือไม่ลงเดี๋ยวแม่เพลินจะเอาให้เพื่อนๆดูหัวนี่ใหญ่มาก นี่ นี่ใหญ่ไหมเดี๋ยวแม่เพลินล้างก่อน นี่ เนี่ยนี่แม่เพลินเอาหัวเดียวพอนะคะ นี่แค่นี้ก็เยอะแล้วไปทำกับข้าวอะเพราะว่าถ้าผัดเยอะไปเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีใครกินขิงกินแต่หมูเสียดายค่ะ ใส่แค่นี้พอแล้วนี่มีอีกหลายหัวเลยนี่น้องเอามาซูมดูดิลูกนี่ นี่เยอะแยะเลยเต็มเลยนี่เดี๋ยวแม่เขี่ยให้ดู นี่ เอามาซูมดูแป๊บนึง ว่ามีหัวขิงตอนนี้หัวขิงเต็มแล้วนะเนี่ยนี่
ซูมอยู่
นี่นี่ทั้งนั้นเลย นี่ก็ใช่ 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 เต็มเลยเนี่ย แล้วนี่ขนาดที่เขาโผล่มานะข้างล่างอีกอะลงไปข้างล่าง เยอะแยะเลย แต่วันนี้แม่เพิ่นเอาไป เอาไปแค่นี้พอนะคะ เพราะว่าเอาไปเยอะเดี๋ยวกินไม่หมดนะ เรามีตู้เย็นอยู่นอกบ้านเราจะกินเมื่อไหร่เราก็มาเอาค่ะ เราไม่ต้องเอาไปตั้งไว้ให้มันให้เขาแห้งนะ นี่เห็นไหมตอนนี้เขากำลังเป็นขิงอ่อนเลยค่ะเพื่อนๆกำลังน่ากินมากเลยนี่ เห็นไหมเหมือนขิงที่เราซื้อที่ตลาดเลย แค่นี้พอแล้ว นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองหามาปลูกนะคะ ถ้าเพื่อนๆพอจะมีรังโฟมเหมือนแม่เพลินแบบนี้นะ ลองหามาปลูกนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะปลูกลงกระถาง หรือว่าลงดินก็ได้ค่ะ อยู่ที่ว่าเราสะดวกนะ ปลูกได้ทั้งนั้นไม่ว่าจะลงดินหรือลงกระถางนะคะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่เพลินก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาชมคลิปของแม่เพลินนะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่เพลินด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ